บ้านของยายแกรนนี่นะคะ ก็เน็ตไม่ค่อยดี นี่ไง ยายแกรนนี่ จะตายไหมจะตายไหมยายแกรนนี่ ฆ่าเราไหมเนี่ย ยายอยากฆ่าเรานะ ก็คือย่อแล้วก็ ค่อยๆเข้ามาข้างในค่ะ อืม เฮ้ยของเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นคะ มีของด้วย ตึงเกิน เอาเลย ยายเกรนนี่บ้าเอ้ย จะโผล่มาไหมเนี่ย มีชีวิตอยู่กี่ชีวิตคะ ใครรู้นะ ใครเคยเล่นเกมยายแกรนนี่มั่งนะคะ มีแกรนนี่มาไหมอะ เราลองปาไปดูปะ ยายแกรนนี่ยายแกรนนี่มาไหม มีแกรนนี่มานะคะ แต่ไม่เห็น <laughs> สมน้ำหน้ายายแกรนนี่ ไปแล้วนะคะ แต่เราไม่สามารถเก็บของที่เราปาไปได้แล้วอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหาของก่อนมีอีกไหม เหมือนจะหมดแล้วอะ ของในห้องนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ รอก่อน อุ้ยยายแกรนนี่มาอีกครั้งนึงแล้ว ดีนะเมื่อกี้เกือบออกไปแล้วอะ เราจะมาดูกันเขายายแกรนนี่ไปไหน ยายแกรนนี่ไปห้อง ข้างล่าง โอ้ my god ยาย ทำไมยายทำงี้ เดี๋ยวยายจะออกมานะคะ ถ้าเราออกไปตอนนี้เนี่ย อาจจะเป็นกับดักของยายก็ได้นะคะ ที่คิดว่าเราเนี่ยอยู่ในนี้ มาหากันเลยว่า ยายเนี่ยจะออกมาตอนไหน แล้วเราจะออกไปไหมคะ เฮ้ยยายไม่มาทีว่ะ ถ้าออกไปก็ยังทันนะ ทันไหมแล้วตอนนี้ รู้สึกว่าตอนนี้จะไม่ทันนะคะ เสียวว่ะ ใครมาถึงขั้นนี้แล้วมั่งคะ มาถึงขั้นที่แบบว่ามาหลบอยู่ในนี้แล้ว หรือว่ามีมากกว่านี้แล้ว เพราะว่าเพิ่งเพิ่งมาเล่นไง ก็กลัวยายนิดหน่อย ยายหน้าโหดอะ <laughs> แต่ก็เล่นเป็นแบบแบบว่าลายวิสติ้งน่ารักน่ารักแล้วนะ เฮ้ยยายไปแล้ว ไปแน่แล้วนะยาย ไม่กลับมาแล้วใช่ไหม ถึงจะกลับมาอีก รีบออกไปนะเนี่ยยายแกรน นั่นน่ะเก็บไปได้แล้วทุกคน ว่าเราโยนไปแล้ว ต้องมาหลบตรงนี้ก่อน เพราะว่าเมื่อกี้เราชนกล่องนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ยินเสียงเนี่ย เฮ้ย ห้องนั้นห้องอะไรอะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูปะ เอาไหม หลบตรงนี้ก่อน เพราะว่าเรากลัวยายนะคะ ยายอาจจะลงมาแบบเมื่อกี้ก็ได้ แบบลงมากระทันหันน่ะ อืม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  ลงมาเลย ที่นี่ที่ไหนอะ ทุกคน เกินไปไหม อุ้ยลายน่ารักอะ ทำไมยายไม่น่ารักเหมือนลายบ้านยายเลยอะ เฮ้ยที่ไหนอะ เฮ้ยสวยแล้ว ทำของตกไปยายมา ยายจะไม่เห็นเราใช่ไหม อุ้ยเอายายไปแล้วค่ะ อือหือ ยายดุมากเลยอะ ยายมาเร็วคือแบบโคตรเร็วเลย เฮ้ยตรงนั้นมีประตูอะไรด้วยอะ อยากขึ้น ขึ้นไปได้ปะ ยายมา ยายเห็นแล้วนี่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  ลุกหนี ยายตบหน้าเราแล้วค่ะ ตายเลย เฮ้อจะผ่านยายไปได้ไหม ยายอย่างน่ากลัว ครั้งนี้เราอยากจะ ลงไปชั้นล่างนะคะ เฮ้อทำไมยายทำกับเราอย่างนี้ เมื่อกี้แอบมีสะดุ้งนะคะ ถ้าทุกคนได้ อยู่นะ เราจะลงไปหายายเองเลย ยายไม่ต้องมาหาหนู ยาย เราต้องหลบยายตรงนี้ก่อน เพราะว่าทำของยายตกค่ะ น่ากลัวมากเลยค่ะ คือเข้าใจความรู้สึกคนไม่กล้ามาชั้นล่างไหมคะ กลัว ยายกันนี่ อย่าเพิ่งออกมาได้ไหม กลัวมากเลย จุกก่อนจุกจุกจุก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ได้ได้ปะเนี่ย ยายเห็น ยายเห็นได้ไง ครั้งนี้เราลองทำของตกแล้วยืนอยู่หรือให้ยายตบเอาปะ ทุกคนห้ามสะดุ้งนะ อย่าสะดุ้งเด็ดขาด อือหือ เฮ้ย ไอ้ยายเกรนนี่บ้า จะทำฉันทำไม โอเคค่ะ นี่ก็คือของที่เราจะ ใช้ดำเนินเรื่องนะคะ เออ โอเคค่ะ เรายืนอยู่ หรือว่าเราจะไปหลบก่อนไปหลบก่อนดีกว่าไปหลบก่อนดีกว่าไปหลบก่อน อ่ารอบแรกนะคะ ไปหลบ ยายแกรนนี่มาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ เฮ้ย ยายเห็นโอ้โห เผลอไปกดออกอ่ะ มาค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบนี้เอาใหม่ มันจะ ถ้าเท่าที่เดาๆนะ มันจะเริ่มมีเลือดเลือดติดอยู่แล้วหรือเปล่า ใช่ จริงด้วย ยายนะจ๊ะจะมาหาหลานรักของยาย อยู่ไหนจ๊ะ ยายจับเรามาขังไว้ที่บ้านหลังนี้ เอาแล้ว เอาแล้ว รอบนี้ต้องได้ จุ๊บ เราอย่าพยายามหันหน้านะคะ เพราะว่า ยายแกรนนี่เนี่ยสามารถเห็นเราได้เลย ไหนจ๊ะใครทำของตก ไหนให้ยายดูซิ อ้าว ยายไม่เข้ามาทุกคนนะ เออทำไมยายไม่เข้ามา โอ้ย โอ้โห มีการเปิดประตูค้างไว้ด้วย โอ้ย ใจโหดใจมารอย่างนี้ แล้วเราจะรู้ได้ไงเนี่ยว่ายายมาตอนไหน โอ้ย เกินไป เกินไปยาย เอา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  เอาเร็ว เอาเร็ว ใส่จุก จุกหลบไปครับ รออะไร โอ้โหย เดี๋ยวค่ะ ยายมา ยายมา ออกไปแล้วนะ หนึ่งสองสาม ยายค่ะ ดูอยู่นี่ค่ะ โอ้โห หนีไม่ได้นะคะ ออกไปข้างนอกไม่ได้จริงๆด้วย โอเคค่ะ ถ้ารอบนี้เนี่ย ถ้า โอ๊ย เสียงรถ เสียงรถดังมากค่ะ เสียงรถดังมาก เสียงรถดังมากค่ะ เสียงรถดังมาก โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราไม่ผิดรอบนี้ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายที่เราได้อยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็ยายแกรนนี่เนี่ย เขาจะทำร้ายเรานะคะ เอาเลยค่ะ เราจะลองไปหลบหลังประตูตรงนั้นนะคะ เฮ้ยโอเคลูกไม่หล่นนะยายแกนี่เปิดประตูได้ปะ เฮ้ยยายหนูหลบหลังประตูอยู่นะอย่ามาแอบดูนะคะ ยายยายนะคะยาย ยายยายยายเกรนนี่ ยายเกรนนี่ดูตรงนี้ดีกว่าว่ายายออกไปหรือยังทุกคนช่วยกันดูด้วยนะว่ายายออกไปหรือยัง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ อือหือยายออกไปแล้วค่ะ โอเค ยืนแล้ว โล่งดิยายออกไปอะแต่ไม่รู้ยายอยู่ตรงไหนอะดิ ประตู ใส่ไปหนึ่งทีโอ้โห โอ้โห มีวางกับดักในห้องด้วย ยายสุดเกินไปไหม ยายจะทำเด็กตัวเล็กๆอย่างพวกเรา ได้ลงคอ ลบลบ หนูขอโทษ หนูขอโทษค่ะยาย แต่ว่าหนูจะแกล้งยายค่ะ โอเค challenge แกล้งยายแกรนนี่เนี่ยสำเร็จแล้วนะคะทุกคนเพราะว่า เอ่อถามว่าใครท้ามาไม่ค่ะคิดเองค่ะ <laughs> แล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำอะไรเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะคะว่าอยากให้ทำอะไร ถามจริงไงกันเนี่ยออกไปหรือยังเนี่ยโอ๊ยยายยายยืนอยู่ตรงนั้นหรอ ปิดประตูใส่ไปหนึ่งที โอเคครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมายืนหน้าประตูให้ยายมาตบเราแล้วเราจะได้รู้นะคะอุ้ยยายยายยาย ยายอยู่ยายอยู่ เอาเกินเอาเกินเอาเกินไปมุ้ย โอ้ยายเห็นกับหน้ากับตากับหน้าต่อตาดิไม่ใช่กับหน้ากับตาอะไรกันเนี่ย รอบนี้นะคะน่าจะไม่ตื่นมาแล้วเพราะว่ายายแกนี่จะพาเรามาที่ไหนอะทำร้ายเราร่างกายเราที่ไหนเนี่ย เฮ้ยที่ไหนอะ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย ไม่คุ้นเลยอุ้ยยายจะหั่นคอเราลงเหรอ มันเจ็บไปทั้งหัวใจ โอเคค่ะไม่เป็นไร ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ <laughs> โลกอะอะไรอะ ยายเกรนี่ทำกับเราอย่างนี้ได้ลงคอสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อะไรวะ จะพูดอะไรแล้วนะคะจำไม่ได้ค่ะบ๊ายบาย